ครับสวัสดีนะครับก็กลับมา พบกันนะครับผมอาจารย์โอมมากีนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาบอกในเรื่องของ ดวงราศีทั้ง 12 ราศีกันนะครับสวัสดีนะครับทีนี้เราก็จะมา ทำนายดวงชะตา ราศีพฤษภกันนะครับเนาะทีนี้ราศีพฤษภเนี่ยเขาบอกว่าดวงเกณฑ์นะครับในช่วงนี้นะครับดวงเกณฑ์ของชาวราศีพฤษภเนี่ยในหน้าที่การงานนะครับในช่วงนี้นะครับหน้าที่การงานนะครับยังต้องมีความเหน็ดเหนื่อยนะครับยังต้องอาศัยความอดทนนะครับในการทำงานในการประกอบอาชีพต่างๆนะครับเนาะและก็ที่สำคัญนะครับชาวราศีพฤษภนะครับให้ระวังการขัดแย้งนะครับ ภายในหน่วยงานนะครับในเนื้องานต่างๆนะครับในช่วงนี้ชาวราศีพฤษภนะครับให้ระวังในเรื่องของการขัดแย้งนะครับเนาะและทีนี้นะครับในส่วนของการงานผ่านไปแล้วทีนี้เราก็มาทายในเรื่องของการเงินกันนะครับเนาะ ชาวราศีพฤษภเนี่ยนะครับการเงินนะครับเขาบอกว่าในช่วงนี้นะครับในการจับจ่ายใช้สอยเงินทองนะครับให้ระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับเนาะเพราะว่าการใช้เงินมือเติบหรือใช้เงินโดยขาดความยั้งคิดใช้เงินแบบตามใจตัวเองนะครับชาวราศีพฤษภในช่วงนี้การเงินนะครับให้ระวังในเรื่องของเงินขาดมือนะครับ ทีนี้เราก็ทำนายในเรื่องของการงานและ การเงินและทีนี้เราจะมาดูในส่วนของความรักกันบ้างนะครับความรักนะครับของชาวราศีพฤษภในช่วงนี้นะครับ เขาบอกว่าถือว่า เป็นโชคดีนะครับคน ราศีพฤษภจะโชคดีในเรื่องของความรักนะครับในช่วงนี้เนาะเขาบอกว่าความรักนะครับคนรักเนี่ย เข้าอกเข้าใจเห็นใจนะครับก็ถือว่าเป็นโชคดีนะครับโชคดีในเรื่องของความรักของชาวราศีพฤษภนะครับเขาบอกว่าทำอะไรก็ตามนะครับถ้าเราเนี่ยมีคนข้างกายของเรามีคนรักของเรานะครับเข้าใจเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันถือว่าดีนะครับทีนี้เราก็พูดกันในเรื่องของการงานและการเงินและนะครับความรักและทีนี้เราจะมาดูในเรื่องของการเสริมดวงชะตากันบ้างเสริมโชคกันบ้างนะครับเนาะชาวราศีพฤษภนะครับเสริมยังไงได้บ้างเขาบอกว่าชาวราศีพฤษภ เขาบอกว่าให้ไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟวัดนะครับให้ไปเสริมตรงนี้นะครับเนาะจะช่วยทำให้ชาวราศีพฤษภเนี่ย สามารถที่จะช่วยลดปัญหาต่างๆได้นะคร ช่วยแก้ปัญหาต่างๆได้ในบางครั้งบางคราวนะครับ ชีวิตของเราเนี่ยมีการติดขัดเหมือนกับว่าเราเนี่ย ไปทำบุญค่าน้ำค่าไฟนะครับสงฆ์มีการติดขัดอานิสงส์ตรงนั้นที่เราได้ช่วยพระสงฆ์ได้ช่วยวัดนะครับมันจะย้อนกลับมาช่วยเหลือเราได้นะครับถ้ายังไงนะครับวันนี้นะครับก็ขอให้ ชาวราศีพฤษภโชคดีครับ